สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี Bitcoin เช้านี้นะเพื่อนได้ทำการปิด Time Frame Week ไปที่เรียบร้อยละ สวยมากๆนะครับ ทั้งฝั่ง Bitcoin ทั้งฝั่งของ Ethereum นะครับ รวมถึงตัวเลข Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table ก็เป็นบวกนะ แล้วก็บวกค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ รวมถึงข่าวเช้านี้ ทางฝั่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้ขึ้นพูดนะ แล้วก็บอกว่าจะให้การสนับสนุนในฝั่งของคริปโตแบบเต็ม steam นะถ้าเกิดเขาได้รับเลือกนะแล้วเขาก็รู้ว่าฐานเสียงในสหรัฐก็มีค่อนข้างเยอะคนที่ชอบคริปโตนะครับ รวมถึง next อี ที เอฟ นะเพื่อที่หลายคนจับตารอดูก็คือในฝั่ง Solana นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็น next อี ที เอฟ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ position ของเราได้ทำการเติมเข้าไปตอนช่วง เจ็ดโมงเช้าปิดได้ค่อนข้างดีก็เติมไปเจ็ดโมงกว่าเติมไปเพิ่มนะครับ ก็เติมมา สิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็ forecast ว่า position เนี้ยจะมีการเบรกขึ้นอีกชุดหนึ่ง ซึ่ง target เนี่ยแถวมัน เจ็ดหมื่น น่าจะเบรกได้นะ หลังจากเทรดเดอร์ทั่วโลกที่เขาได้มีการมองกันไว้แล้ว target ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเหนือกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับแต่มารอดูกันแล้วกัน ภาพรวมแต่ตอนนี้เรามองกันยังไงได้ดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเมื่อใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency และก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนๆอัปเดตเช้านี้ เจ็ดสิบสี่นะเพื่อนก็อยู่ในโซน greed มาในช่วงเวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆละหลังจากที่มีการ correction นะครับประมาณสอง week ก่อนหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้กลับขึ้นมา bullish ต่อนะเพื่อนแล้วก็ในฝั่งของเอาคอยภาพรวมเนี่ยตัวที่เห็นโดดเด่นเลยนะก็จะมีเปเป้แล้วก็ตัวที่มีกระแสนะตอนนี้คือ Ethereum เนี่ยขึ้นมาประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งปิด Time Frame Week ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มี Jasmy นะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที เอ โอ สี่เปอร์เซ็นต์ แอล ดี โอ หกเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมาเจาะกันแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table ภาพรวมเนี่ยเพื่อนตอนนี้ถ้าดูนะ เขียวติดกันเนี่ยยี่สิบสี่นะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะผมขอ refresh ก่อนน่าจะยี่สิบสี่นะครับอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับ BlackRock ซื้อมาเพิ่มค่อนข้างหนักเหมือนกันก็บวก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 มาเลยนะเพื่อนนะบวกในเป็นบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดวันละติดกัน ซึ่งเป็นสอง week ที่ปรับตัวเขียวขึ้นมานะครับของตลาดแล้วก็ตอนนี้ time frame week ของ Bitcoin Ethereum ก็ปิดได้ค่อนข้างดีเหมือนกันก็ถือว่าตอนนี้ทางฝั่งของมุมมองเนี่ยมองไปได้ทางฝั่งด้านบวกค่อนข้างเยอะนะเพื่อนเช้านี้มีข่าวทางฝั่งโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาบอกว่า เขาเนี่ยจะทำให้ตัวอุตสาหกรรมนะครับคริปโตเนี่ยบูมให้ได้แล้วก็จะมีการผลักดันถ้าเกิดเขาได้ทำการขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนถัดไป นะครับอันนี้ก็บอกว่าตัวฐานเขารู้นะว่าตัวเลขเนี่ยของคนที่สนใจคริปโตในสหรัฐมีเยอะขนาดไหน นะครับเขาก็บอกว่าทุกคนเนี่ยขอให้เลือกเขาแล้วกันเขาจะผลักดันให้มันไปให้สุดนั่นเพื่อนอันนี้ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างฮือฮาเหมือนกันเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้ มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้ถัดมาในฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี นะเพื่อนบอกว่า Solana อี ที เอฟ เนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยที่จะเป็น next อี ที เอฟ นะครับที่จะมีการเกิดขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ การ approve เอ่อ Ethereum ก็ approve ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอการทำการซื้อขายกันจริงๆใช่ไหมอืมแล้วก็ทางฝั่งของตัว Solana เนี่ยน่าจะเป็นตัวถัดไปนะครับหลายคนก็มอนิเตอร์หลายคนก็โฟกัสนะครับแต่ราคาก็ยังไม่ได้ดีดเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็มีการปรับตัว drop ลงมาด้วยซ้ำนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว ซี เอ็ม อี Fed Watch ทูนะเพื่อนอ่ะอ่าก็ตัว Fed จะมีการขึ้นประกาศอยู่มาสิบหกวันนะครับแต่ตัวเลขโพลเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่การคงอัตราดอกเบี้ย เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะแล้วก็น่าจะมีการปรับขึ้นด้วย ในรอบนี้เนี่ย โพลมันเบนมาทางฝั่งของการปรับขึ้นด้วย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวเราดูกันแล้วก็ <coughs> นักวิเคราะห์นะครับ analysis เนี่ยนะครับต่างๆที่มีการวิเคราะห์ Bitcoin เนี่ยมองว่า Bitcoin น่าจะทำการเบรก เจ็ดหมื่น เร็วๆนี้นะเพื่อนแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบ high เก่าด้วยนะครับในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันขึ้นไปทดสอบ high เก่าเร็วๆนะอันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการทำ divergence อันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเคสหนึ่งที่เราจะมาคุยกันเนี่ยมีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นเยอะ นะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของกราฟเทคนิคนะเพื่อนให้เพื่อนดู position ภาพรวมก่อนแล้วกันตอนนี้ผมเติม position เข้าไปตอนช่วงเช้าแล้วก็อัปเดตเพื่อนเข้าไปใน Discord นะครับตอนนี้เอ่อ Bitcoin ที่เราทำการ run trend snowball เนี่ยตอนแรกเนี่ยเอ่อราคาที่เราทำการเปิดเข้าไปนะผมขอดูจากตัวพอร์ตภาพรวมก่อนตอนแรกเราเข้าไปที่แถวประมาณเอ่อ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็พอมันย่อลงมาเนี่ยแถวประมาณ หกหมื่นหกพัน หกหมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยผมก็จะเติมเบิ้ล position เข้าไปแล้วก็ตอนช่วงเช้าภาพ week ปิดได้ดีก็เติมเข้าไปอีกก็จะอัปเดตเพื่อนๆนะครับใน Discord นะซึ่งตรงนี้เอ่อ position เราก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันแน่นเหมือนกันก็ไม่ได้เติม margin อะไรเพิ่มเติมนะแต่เอาตัวเอ่อ profit ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาวนนะครับมามา snowball แล้วกันเรียกว่า snowball แล้วกันซึ่ง snowball ก็คือการ นำกำไรมาเติม size position ให้มันใหญ่มากขึ้นในจังหวะที่คิดว่าน่าจะขึ้นต่อได้ประมาณนี้อันนี้คือนิยามนะคือนิยามนะครับก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ซึ่งใน position ที่เราทำการถือเนี่ยก็มีหลายตัวนะที่เราอัปเดตไปนะครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวขอดูนะว่าเราเติม position เราเหลืออะไรบ้างนะเราลง เอส แอล กันไปมี เอฟ ที เอ็ม มีเอ่อ โซ เนาะนี่นี่ ลง เอส แอล ไปก่อนนะจัง ผมเยอะมากอะตอนนี้เพราะมีทั้งนอตมีทั้งผมนะที่เติม position ที่ที่อัปเดต position เข้าไปในนี้นะครับมีบ้องที่เหลืออยู่มีเอ่ Bitkub นะครับอ่าซึ่งสามตัวนี้โดน เอส แอล ไปละแล้วก็มี Bitcoin ซึ่ง Bitcoin เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ผมเติมตัวอื่นเนี่ยเอาคอยนี้เราไม่ได้เติมนะเราก็จะพยายามเข้าไปเท่าไหร่ก็เทรดเท่านั้นนะครับก็จะเติมในฝั่งของ Bitcoin เป็นหลัก ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ในเว็บสาม Member นะเพื่อนนำ ยู ไอ ดี มากรอกได้เลย แล้วก็สามารถเข้ามาจอยจากทางฝั่งของ YouTube ได้เช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีทางฝั่งการเทรดทองคำก็สามารถเข้ามาตามแจม XM ได้เช่นกันนะครับ XM Member นะฮะแล้วก็จะมีการอัปเดตเขาเรียกว่าเป็นมุมมองการเทรดแล้วกันนะครับ แล้วก็สอนฟรีกับเพื่อนด้วยนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์ทั้งผมพี่สินน้องตังนะครับ ซึ่งในตัวทองคำเนี่ยจะมีพี่สินนะอัปเดตค่อนข้างถี่เหมือนกันแต่ผมก็จะรอไม้ค่อนข้างไกลนิดนึงนะก็คือแบบรอ time frame ที่มันค่อนค่อนข้าง match กับ condition เราก่อนแล้วค่อยเข้าไปเปิดนะครับก็จะมีทั้งน้องตังพี่สินที่อัปเดตค่อนข้างถี่นะฮะก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ คราวนี้อ่า bitcoin ขึ้นมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยเมื่อกี้เพิ่งเติมเข้าไปเองเพิ่งเติมแล้วเพิ่งอัปเดตเข้าไปเองนะขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยอัดคลิปเมื่อกี้ตอนที่อัดตอนแรก ศูนย์จุดห้า นะเพื่อนอ่ะโอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ summary ภาพรวมก่อนแล้วกัน ภาพรวมภาพมันเนี่ยเพื่อน ภาพมันก่อนนะ ภาพมันเนี่ยอีกแค่ สี่ วันเท่านั้น เป็น time frame ที่สำคัญมากๆนะส่วนตัวเนี่ยคือ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสาม อะไรเงี้ยคือมันมันสามารถเบรกได้ แต่ผมไม่อยากให้เขารีบเบรกใน month นี้ ก็คือในเดือนเมษเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งรีบเบรกเลย อย่าเพิ่งทะลุแถวมัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นมานะครับก็อยู่แถวประมาณโซนประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดหมื่นเก้าร้อย เลยถือว่าเป็นโซนที่กำลังดีนั่นเพื่อนแล้วก็ค่อยเบรกในเดือนหน้า ก็คือเดือน June นั่นเองค่อยเบรกเดือน June นะไม่ต้องรีบในฝั่งของภาพ week เนี่ยสวยเพราะว่าไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมาแถวมัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เร็วๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่เกิด divergence อะไรให้เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยโครงสร้างใน week นี้น่าจะ bullish ได้ แต่ส่วนตัวไม่อยากให้ bullish มากเอางี้ดีกว่าคือแบบ bullish ได้ในในระหว่าง week เนี่ยแต่ไปจบมันเนี่ยดีๆ คือแบบจบแบบ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย อย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้คาดหวังไว้ไม่ไม่อยากให้รีบขึ้นนะครับไม่อยากให้รีบขึ้นนะครับในฝั่งภาพ week คราวนี้มาดูกันในฝั่ง Ethereum นิดนึงภาพ week เนี่ยก็ขึ้นมาจ่อขึ้นมาจ่อดีเลยดีเลย แต่ Ethereum อยากให้ไปเร็วกว่านี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็อีกนิดนึงเนี่ยไอซ์มันจะฉีกละคืออยากให้มันฉีกขึ้นไปมันจะทำให้เอ่อ Ethereum มัน bullish มากขึ้นนะครับมัน bullish มากขึ้นในเดือนถัดไปด้วยนะครับไม่ใช่แค่เดือนเดือนเดือนนี้อย่างเดียวนะคือขึ้นไปเอาดีเนี่ยขึ้นไปจ่อ สี่พันห้าร้อย ได้เลยยิ่งดี สี่พันสามร้อย ได้เลยยิ่งดีนะครับในฝั่ง Ethereum เนาะอย่าอย่าเกิด divergence ทั้งทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum เลยนะครับตอนช่วงจบเดือนนี้นะนี่คือสิ่งที่เรา warning ไว้นะพูดหลายรอบมากนะฮะคือไม่อยากให้มันเกิดนะ <laughs> เราอยากให้มัน bullish ขึ้นต่อนะฮะอ่าคราวนี้ในฝั่งของภาพรวมพูดไปละภาพ day เป็นไงบ้างภาพ day บี ซี นะครับภาพค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะเพราะว่าเมื่อกี้ week ปิดใช่ป่ะแล้วก็ทำให้ ทิศทางในการเล่นเราแบบค่อนข้างง่ายขึ้นเอางี้ดีกว่าแต่ถ้ามันปิดก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมก็จะไม่แบบอั้นๆเหมือนเหมือนตอนนี้ละแต่จริงๆอั้นๆมันก็ดีนะมันทำให้จังหวะการย่อลงมาเราเก็บได้นะครับเราเก็บได้ในช่วงจังหวะการย่อคราวนี้โครงสร้างนี้เรามองว่าอะไรเรามองว่าเอ่อสามอันนี้มองเคสแรกก่อนนะสามจบไปละลงมาเป็นสี่กำลังขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะของ wave ห้าซึ่งห้าเนี่ยนะครับ impulse ก็จะมีคลื่นภายใน นะครับห้าคลื่นด้วยกันนะครับห้าคลื่นด้วยกันขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อสองขึ้นสามตรงนี้กำลังขึ้นสามอยู่ ซึ่งเนี้ยอาจจะมีการกระชากขึ้นมาก็ได้ถ้ากระชากนี่ต้องแรงๆไปเลยถึงจะดีเพราะว่ามันมันก็จะได้ฉีกไปด้วยแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันฉีกอาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องแบบ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยฉีกแน่นอนนะครับอีกสี่วันเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมมันไกลไหมถ้ามันไม่ขึ้นแรงไปเลยเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งขึ้นนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับอีกหนึ่ง condition ที่เมื่อกี้พูดไปคืออยู่แถวโซนนี้ sideway ไปนะครับขึ้นไปเป็นสามแล้วก็แบบย่อสี่ขึ้นขึ้นห้าจบอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือที่เรามองว่าน่าจะเป็นลักษณะของ wave ห้า เขาเรียกว่าชุดสุดท้ายได้นะครับในการที่จะปรับตัว drop ลงหลังจากนี้นะเพื่อนนะก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวทรัมป์อาจจะได้ไหมหรืออะไรก็ว่าไปมันก็จะมี story เข้ามานะ รวมๆผสมกันนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของแนวรับแนวต้านแนวนอนบ้างก็จะเป็นแนวเดิมเลย เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยเนาะก็เป็นโซนนี้นะครับแล้วก็แนวรับแถวประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ด้านล่างที่เบรกขึ้นมาก่อนหน้าที่เราโดนในแซวกันไปหกห้าห้าจำได้ใช่ไหมตัวเลขนี้หกห้าห้า นะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะมีการปรับตัวยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็ทำการเติมเวอร์ชันตอนช่วงจังหวะที่มันย่อลงมาแล้วก็ week โอเค นะฮะนี่ก็มองปกติเหมือนเดิมนะครับคราวนี้อีกอันนึง ที่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีเยอะมากหรอกแต่ก็พูดคุยให้แบบ รู้ไว้ว่าน่าจะมีเคสนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันก็คือ drop มาเป็น A ขึ้นมาเป็น strong B แล้วก็ drop มาเป็น C ที่ไม่ new low นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของ running flat ที่จะทำให้ตลาดเนี่ย bullish หลังจากนี้มากๆนะครับคือโครงสร้างของกราฟเนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ดีมันจะแบบขึ้นปื้ดขึ้นไปเลยนะมันก็ต้องมีแบบว่าโครงสร้างของการ correction ด้วยเพื่อให้จิตวิทยามาสะสมความกลัวเข้าไปบ้างนะครับไม่ใช่มีแบบแต่โลภอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับในการที่จะขึ้นในรอบถัดไป นะฮะอ่ะคราวนี้ขยับมาดูในฝั่งของตัว trend line กันบ้าง trend line สวย เพราะอะไรเพราะว่ามีการ break break ใช่ไหม test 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 แล้วก็เบรกขึ้นมาแล้วก็ย่อทดสอบแล้วก็ขึ้นมาทำลักษณะเหมือนเอ่อพยายามที่จะขึ้นต่อแบบตอนแรกเรามองตรงนี้เนาะว่าน่าจะเป็นลักษณะของตัวเอ่อ bull trap ได้แต่ไม่ใช่ขึ้นต่อเลยเห็นไหมขึ้นต่อเบรกย่อขึ้นต่อนะครับคราวนี้การที่มันทดสอบตัวแนว trend line สีขาวตรงนี้แล้วมันยืนได้เนี่ยนั่นหมายความว่าตรงนี้อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยส่วนตัวอยากให้วิ่งแบบนี้นะคือวิ่งอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยเบรกอันนี้เราพูดหลายรอบละคือคือไม่ต้องรีบคือสะสมความลังเลความกังวลไปสักพักแล้วก็ค่อยเบรกนะครับซึ่งตลาดมันก็จะเป็นมักจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือโครงสร้างที่ดีโครงสร้างทางฝั่งของจิตวิทยาที่ดีนะครับขยับมาในฝั่งของตัว เอส เอ็ม ซี ก็มองปกติเมื่อวานพี่สินก็พูดถึง เอส เอ็ม ซี อยู่นะครับสามารถเข้าไปเรียนเพิ่มเติมกันได้นะเรียนฟรีนะเพื่อนเขาจะสอนกันเวลาไม่ได้ fix มากก็ บางทีก็ชั่วโมงกว่า บางทีเกือบสองชั่วโมงนะ แต่ก็จะสอนแบบบางทีช่วงเช้า บางทีช่วงเย็นอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อวานผมก็สอนไปตอนช่วงเช้าๆเนี่ย แล้วก็พี่สินแล้วก็พี่ตังมามาสอนกันเพิ่มเติมนะครับอ่ะอันนี้ในฝั่ง เอ เอ็ม ซี เนี่ยก็ปรับตัวเบรกขึ้นมา break CHoCH break change of character อะไรก็ว่าไปที่เขาแบบทฤษฎีเขาพูดเลยนะ แล้วก็ บี โอ เอส เกิด บี โอ เอส แล้วก็คราวนี้การย่อมีโอกาสที่จะ drop ลงมาแถวโซน demand ตรงนี้ หนึ่งจุด หนึ่ง จุด อันนี้คือจังหวะการรับของแล้วกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ลงมาขนาดนี้ นะครับถ้าเกิดไม่มีเรื่องอะไรที่แบบมาคลิกมา trigger มันนะ เออโอเค โครงสร้างมันก็ดูค่อนข้างปกตินะครับ เราก็เติม position เข้าไปเพิ่มเติมนะตอนนี้นะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของดาวโจนส์กันบ้าง ดาวโจนส์เนี่ยว่าเมื่อวันศุกร์นะก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ NASDAQ ก็ปรับตัวขึ้นต่ออยู่ นะตัวขึ้นต่อ น้ำมันยังมองเป็น downtrend อยู่เห็นปะ drop ทะลุทะลุลงมาเป็นลักษณะของ lower low lower low อยู่ แต่มันดันเกิด divergence ละคราวนี้การที่มันเกิด divergence ตรงเนี้ย ตัวแท่งเทียนมันควรจะต้องยืนขึ้นมาได้แล้วก็เบรกอันนี้คือจะกลับไปเป็น up trend ต่อ แต่ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่มีการ confirm อะไรก็ยังไม่ได้มองอะไรมากมายนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ดอลลาร์โดนเทขายนะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ NASDAQ ขึ้นนะ แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin ก็มีการกระเตื้องขึ้นไปด้วย ผมคิดว่าน่าจะยังฟอร์มตัวเป็น downtrend ในภาพ day อยู่ตรงนี้ แต่ในภาพรวมไกลๆเนี่ย day ไม่ควรหลุด หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ในฝั่งของดอลลาร์ นะเพื่อน อ่ะคนนี้ในฝั่งของทองคำนะครับ ทองคำเนี่ย ก็ เหมือนพยายามจะ ลงมาจ่อ ด้านล่างเพื่อเบรกนะครับ ส่วนตัวยังไม่ได้ทำอะไร ก็จะหาจังหวะในการที่จะรับของในชุดหนึ่งอ่ะแถวโซนเนี้ยผมคิดว่าชุดหนึ่งน่าจะได้ นะครับ ก็จะรอเล่น L นะ แล้วก็ด้านด้านล่างเนี่ยเป็นเป็นจุดอ้างอิงไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะในฝั่งของภาพย่อยเกิด divergence อะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ภาพย่อยยังไม่เกิดเห็นไหม อาร์ เอส ไอ ยังฉีกอยู่นะครับ เดี๋ยวรอลูดอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะเนี้ย ปรับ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 อะไรเงี้ย แล้วก็ในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็เกิด divergence ด้วยประมาณนี้ ก็จะเป็นจังหวะในการเข้าของเราในฝั่งทองคำนะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าจะลงไปถึงหรือเปล่านะครับ จะลงไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่ด้านบนเราก็ short กันมาไม้หนึ่งเนี่ยแล้วก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ รอบรอบนี้ทองคำเรามองค่อนข้างขาดนิดนึง นะก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆกันใน Discord ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้เนาะ ทางฝั่งของ XM นะครับ Signal ด้านล่างนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว Altcoin กันบ้าง Altcoin เนี่ยมีหลายตัวที่น่าจับตาหลังจากที่ Ethereum เนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาแล้วก็มีการ approve ใช่ไหมก็ทำให้ ทางฝั่งของ Altcoin คึกคัก แต่ถามว่าคึกคักมากไหมก็จะเป็นคึกคักในฝั่งของเหรียญมีมมากกว่าที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่องทางฝั่ง Ethereum ก่อนแล้วกัน Ethereum เนี่ยภาพ day เริ่มมี divergence นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะพยายามจบ week นี้ ซึ่ง week เนี้ย เมื่อกี้ผมปิดไปเนาะเดี๋ยว week เนี้ยทางฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะเพื่อนมันยังสามารถเขาเรียกว่ามี rank ranking ในการที่จะเทรดที่จะเล่นกันได้อยู่ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนแป๊บนึงนะ เพราะว่าทางฝั่งของ อาร์ เอส ไอ มันฉีกนำขึ้นมาใช่ป่ะมัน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 ฉีกแล้วมันยังไม่ divergence นะครับฉีกด้านบนเนี่ยนำขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้แท่งเทียนก็ยังไม่ divergence แล้วก็ขึ้นมาจ่อละคราวนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะต้องทำคือ week เนี่ย week เนี่ยที่เราอยู่จันทร์เนี่ยจนถึงศุกร์จนถึงจนจบอาทิตย์เนี่ยควรจะต้องปรับตัวขึ้นไปแรงๆดีๆให้ภาพมันมันฉีกเมื่อกี้ที่พูดไป นะครับคราวนี้ในฝั่งของ position ที่เราทำการถืออยู่มีสามตัวมี พี วาย ที เอช ด้วยผมลืมนะครับก็ เนี่ยภาพ day เป็นจังหวะการเก็บเมื่อวานเราก็คุยในใน Discord นะว่าจังหวะตรงนี้ผมเก็บเพิ่มเข้าไปแล้วก็วางที่ เอส แอล โซนเดิมเลยคือไม่ควรหลุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยเรามองว่าเขาขึ้นมาหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ย่อสองตรงนี้ซึ่งหนึ่ง สองตรงนี้ถ้าเราลองวัดนะครับทางฝั่งของ Fibo นะให้เพื่อนดู เอ่อ gap ในการที่จะเป็นจังหวะในการรับของในแถวประมาณนี้คือ ศูนย์จุดสี่ ก็คือสมเหตุสมผลในกับราคานี้แล้วก็ด้านล่างแถวประมาณ ศูนย์จุดแปดแปดเจ็ด เนี่ยไม่ควรหลุดก็คือแถวประมาณ ศูนย์จุดสามสอง นะครับก็ก็ลองหาจังหวะกันดูแล้วกันอันนี้เป็นตัวที่แบบเราอัปเดตกันไป ใน Discord ด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่ง Big Time ก็ยัง hold position อยู่คือเราถืออยู่ปกตินะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือคือเราเข้าแต่ด้านล่างนั้นเพื่อนตั้งแต่แถวโซนประมาณนี้ <coughs> ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับตอนนี้ Big Time ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ lead ตลาด lead lead พอร์ตแล้วเหมือนกันไม่ได้ lead ตลาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถืออยู่ปกติเพราะว่าเรามองว่าน่าจะเป็นลักษณะของ ending diag ที่จบไปละแล้วก็อย่างน้อยเวลาเขาวิ่งเนี่ยเขาจะวิ่งกลับไปที่หัวตรงนี้ นะครับก็คือแถวประมาณ ศูนย์จุดสามสอง ถ้าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะวิ่งกลับไปสู่จุดที่ฐานที่เขาเบรกลงมานะครับตอนนี้มันเกิด ending แล้วเบรกขึ้นมาแล้ว confirm ในไอตัวแท่งสีสีสีขาวเนี่ยนะครับที่เราทำการตีกันไว้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งบองก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นตัวแบกพอร์ตเหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามจะทำ divergence นะแต่ยังไม่ทำเนี่ยคราวนี้บองที่มันจะเป็นไปได้คือผมคิดว่าถ้าดีออกข้างไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับออกข้างไปแล้วค่อยเบรกนะก็จะเป็นโครงสร้างที่เราอาจจะ หาจังหวะไป ที พี ด้านบนในจุดแถวๆโซนนี้ด้านบนตรงนี้ นะครับสี่ หก หก ห้า เจ็ดอะไรก็ว่าไปแล้วก็จุดที่เราเข้ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างได้เปรียบมากนะครับเราก็เลยไม่ค่อยได้กลัวอะไรเพราะมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะละนะครับจากด้านล่างนะนี่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ที่เรา run กันขึ้นมาก็ใช้เลเวลเลทประมาณ ห้าเอ็กซ์ อะไรเงี้ยก็คูณไปก็ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ margin ที่เราวางคือคือตอนนี้เราได้เน็ตละสอง สองเท่านะครับของ margin นะฮะในฝั่งบองนะเพื่อนถ้าเกิดมันขึ้นต่อก็โอเค run ต่อได้ run ต่อไปยังไม่ได้ลด position อะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆกันใน Discord ทีถ้ามีสถานการณ์อะไรที่แบบ real time อัปเดตมานะฮะแล้วก็ในฝั่ง เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยผมลืมนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่เราแบบเปิดอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ยังไม่หลุด low ด้านล่างก็จะเป็นราคาที่เราเข้าไปตอนนี้ก็กำไรอยู่เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันเบรกกระชากขึ้นมาทะลุต้านพวกแบบศูนย์ห้าห้านะครับหรือว่าอะไรเงี้ยขึ้นมายืนหน้าด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย อะไรเงี้ยเราก็จะทำการเลื่อน เอส แอล ขึ้นมา สิ่งที่ผมทำนะคือผมอาจจะเลื่อน เอส แอล ขึ้นมาขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคือเวลาเราเล่นถูกทางเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนเมื่อวานในใน Discord เนี่ยเราไม่ค่อยกลัวอะไร เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัว เราก็แค่เลื่อนมันขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหม เลื่อนมาเรื่อยๆ ถ้ามันถูกทาง นะครับ แล้วจุดที่มันเขาเรียกว่าเป็นการ เอส แอล หน้าทุนอะไรก็ว่าไป มันก็จะเข้าสู่โหมดนั้น แล้วก็ขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทรนมันเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆครับใน Discord ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตภาพรวมของตลาดนะที่ทำการปิดภาพ week ไปที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งน่าจับตาเลยก็คือในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ในฝั่ง Ethereum ณตอนนี้นะครับ ซึ่งปิดได้ค่อนข้างดี ก็เดี๋ยวมัน สี่ วันนิดๆ รอดูว่าปิดมันยังไงนะครับ ก็น่าจะมีโครงสร้างที่เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ถ้าปิดแล้ว divergence เราจะต้องลด position หรือว่าทำการเคลียร์ position ไปก่อนเดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็น สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ และเมื่อในชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ